เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ Battle dot net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
Lakoi DotA ทู สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเกมหนึ่งที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของ Dota ทู นะครับ ก็คือเกมที่ Empire เนี่ยเอาชนะ อี จี นะครับ ในรอบสายล่างของ ที ไอ เจ็ด ไปได้ แล้วก็เขี่ย อี จี กลับบ้านนะครับ ผมก็เลยเลือกคลิปนี้มาทำเป็น ก้าวตาม เก้าเค พิเศษในสัปดาห์นี้นะ เพราะมีหลายคน request ฮีโร่ Sven มานะครับ แล้วจากซีรีส์เนี่ยครับ Empire เจอ อี จี เนี่ย ทำให้ Resolution นะครับ ถูกยกย่องว่าเป็น Sven God อะไรแบบนี้นะ ก็วันนี้นะมาดูเทคนิคของ Sven นะจาก Resolution กันนะ ถึงจะช้ำใจแฟน อี จี อยู่บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตที่ไอเทมเริ่มต้นนะครับ ก็เป็น Poor Man's Shield ชิ้นแรกนะ อันนี้ก็คือตามหลักของการยืนเลนอยู่แล้วนะครับเพื่อเอาไว้บล็อก damage นะ แล้วยิ่งเจอ Nature Prophet เนี่ยเขาจะเอาต้นไม้เนี่ยมาไล่ต่อ ถ้าเกิดไม่มีโล่เนี่ย ก็จะเหมือนกับยืนสู้ ต้นไม้พวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่พอมีโล่แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถยืนแลกกับต้นไม้พวกนี้ได้ แล้วก็อาจจะฟาร์มได้เลย ถ้าเป็นตัวตีไกลเนี่ยจะค่อนข้างเจ็บเลยแหละ เวลาโดน ตัว Treant ของ Nature Prophet ไล่ตีครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูคือจริงส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Sven จะไม่อัพ skill creep มาตอนเลเวลหนึ่งนะครับ แต่ เกมเนี้ยบังเอิญเขาเจอ Nature Prophet ที่เรียกต้นไม้มาเขาก็เลยอัพมาเพื่อให้ คล้ายๆว่าเขาสามารถตีฟาร์มไอ้พวกลูกๆพวกนี้ไปด้วยได้ครับเลือดเลือดพวกลูกต้นไม้เนี่ยก็จะลดไปด้วยนะ สังเกตการอัพ skill ของ Sven นะครับ ตอนนี้เลเวลห้าแล้ว Sven อัพ skill ตีกระจายเลเวลสามแล้วนะครับ จริงๆ Sven เดี๋ยวนี้อัพแบบนี้กันหมดแล้วนะ แต่ผมยังเห็น Sven บางท่านที่อัพไปอัพ stun หรือไปอัพไอ้บวกเกราะนี่อ่ะ ก็เลยอยากจะย้ำว่า Sven patch นี้นะครับเขาจะอัพสองกันเพื่อให้ตีกระจายตั้งแต่เลเวลเจ็ด แบบตีกระจายเต็มเลยตั้งแต่เลเวลเจ็ดเพื่อที่จะให้ฟาร์มได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ มันเหมือนติด Battle Fury ให้ตัวเองตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ มันจะทำให้ฟาร์มเร็วมากๆเลยนะ skill นี้นะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งที่คนเล่น Sven จำเป็นต้องเหมือนกับสังเกตและทำความเข้าใจเอาไว้คือ เวลาตี creep แล้ว damage มันชิ่งไปหา creep ตัวข้างๆเท่าไหร่อะครับ บางทีเนี่ยการที่เราอัพ skill นี้มา มันทำให้เรา last creep พลาดนะ ถ้าเราตี creep ศัตรูมั่ว บางทีเราตี creep ตัวนี้ไอตัวนี้มันเลือดลดไปด้วยอย่างเงี้ย เราต้องคำนวณเหมือนกับดูเลือด creep ศัตรูทุกตัว เราต้องดูว่าถ้าเราตีเหมือนกับทุกๆครั้งที่เราตีอะครับ ตัวไหนเลือดจะลดบ้างแล้วลดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นหลักการสำคัญเลยสำหรับคนที่เล่น Sven ที่จะได้ last creep ทุกตัวนะครับ เพราะถ้าปล่อยตีไปเนี่ยมันจะมีโอกาสพลาดพอสมควรจากการที่ damage มันกระจายออกไป แล้วก็ตอนนี้นะครับออกไอเทมชิ้นแรกนะครับก็คือ Mark of Madness มาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นไอเทมแบบเน้นฟาร์มเลยนะ เพราะว่าดูดเลือดนะทำให้เลือดเนี่ยรักษาระดับเลือดให้เยอะเอาไว้ในการฟาร์ม แล้วก็ skill active ที่ตีเร็วเดินเร็วเนี่ยก็จะทำให้ฆ่า creep ป่ากลุ่มหนึ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็เดินไปยังอีกกลุ่มหนึ่งได้เร็วขึ้นด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่อง draft นิดนึงนะครับ carry Sven กับ Terrorblade เนี่ยมันจะมีเรื่องของการชนะทางแพ้ทางกันอยู่นิดนึงนะคือ carry ทั้งสองตัวเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ชนะทางการโจมตีทางกายภาพทั้งคู่เลย เพราะว่า Sven มี skill สาม ซึ่งบวกเกราะถึง ยี่สิบ แล้วก็ Terrorblade เนี่ย เป็นตัวที่ AGI เยอะมากๆตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่เกราะเยอะแทบจะที่สุดในเกมละ คือทั้งสองตัวเนี่ยถ้ายืนตีกันอ่ะมันก็จะค่อนข้างทนทนกันหน่อยอ่ะไม่ค่อยมีใครลดอย่างเงี้ย แต่ ภาษีของ Sven จะดีกว่านิดหน่อยตรงไหน ตรงที่ว่า Sven สามารถตีฮีโร่ตัวอื่นหรือตี creep ให้มันกระจายชิ่งไปตรง Terrorblade ได้ และมันจะไม่คิดเกราะ แปลว่าอะไร แปลว่าในช่วงท้ายเกมอะครับ ถ้า Sven ตี creep ข้างๆ Terrorblade อะ จะแรงกว่าตี Terrorblade ตรงๆพอนึกออกปะหรือตีฮีโร่ตัวอื่น ตี support Terrorblade ที่ยืนอยู่ใกล้ๆ Terrorblade จะแรงกว่าตี Terrorblade โดยตรง และจะแบบเข้าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยแหละ แต่ Terrorblade เนี่ยจะไม่มีวิธีตี Sven ให้ลดเยอะ ถ้าเขากด Warcry ยกเว้น Terrorblade จะออก Diffusal Blade มาเพื่อ เอา Warcry ออก แก้ buff Warcry ออก อันนี้คือวิธีแก้เกมของแต่ละฝั่งเวลา carry สองตัวนี้เจอกันคือหนึ่ง Sven ต้องตีตัวข้างๆสอง Terrorblade ต้องต้องมีเพื่อนหรือตัวเองต้องออก Diffusal มาไม่งั้นเขาจะตบ Sven ไม่เข้าเหมือนกัน ซึ่งเท่าที่ดูเปรียบเทียบสองวิธีเนี่ยจะเห็นว่าวิธีของ Sven ง่ายกว่าเขาไม่ต้องใช้ไอเทม Terrorblade เนี่ยออก Diffusal ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่บวก stat ที่เป็น strength อ่ะคือ Terrorblade ต้องการเลือดเยอะๆเลยแต่ว่า Diffusal ไม่ได้บวกเลือด คือถ้าเป็นเกมทั่วไป Terrorblade จะไม่ออก Diffusal แต่ว่าถ้าเจอ Sven อ่ะเป็นไอเทมตามสถานการณ์ชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างใช้ได้เลยอ่ะ ก็ให้ดูนะครับว่าตอนนี้สิบห้านาทีแล้วนะสิบห้านาทีแรกของ Sven เนี่ยก็คือฟาร์มอย่างเดียวเลยนะฟาร์มอย่างเดียวจริงๆนะแล้วก็มี stack Ancient นะครับจาก support ด้วยนะ ตอนนี้ไอเทมของ Resolution ก็จะมี Mark Madness แล้วก็ Echo Saber นะครับ Echo Saber เนี่ยหลักๆก็คือเพื่อให้ฟาร์มเร็วขึ้นเหมือนกันนะ แล้ว mana regen ที่ได้มามันมีประโยชน์ในการที่เราจะกด skill บ่อยๆอ่ะ เพราะว่าถ้า Sven ที่ไม่ออก Echo Saber ครับ mana จะหมดแบบง่ายมากเลย อาจจะต้องซื้อ Clarity บ่อยๆ อะไรเงี้ย แล้วก็ Echo Saber ดีจังหวะ fight ก็คือหนึ่งมันตบ slow อันเนี้ยสำคัญกว่าที่คิดนะที่มันตบ slow ตอนมันเบิ้ลอ่ะ เพราะว่า Sven จะค่อนข้าง คือ stun Sven มันก็ดีนะ แต่ cooldown มันหนักนิดนึง ถ้ามี slow เข้ามาคั่นจังหวะตอน fight ด้วยจะดีมาก กับอีกอย่างหนึ่งของ Echo Saber คือเป็นไอเทมที่ช่วยเพิ่ม เหมือนกับ burst damage ให้กับ Sven เยอะมาก เพราะว่า Sven เนี่ย ตอนที่กด God Strength เนี่ย ถ้าเขาตบเบิ้ลอ่ะ มันคล้ายๆกับตบติด cri สองทีร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกปะ คือเหมือนกับเรากด God Strength อ่ะ แล้วเรา มี Echo คือเราตบติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีแรกที่เราตบ ซึ่งมันจะมีผลมากจังหวะที่เรา blink เข้าไปอ่ะ เราสามารถทำให้ support หายไปเลยภายใน เสี้ยววิจากที่เราตบสองทีติดกัน แล้วก็มาดู fight นี้นะครับ fight นี้เป็น fight ที่ Sven เนี่ยยังไม่มี บี เค บี นะครับ แล้วก็ยังไม่มี blink ด้วยนะ Winter Wyvern เนี่ยเป็น support ตัวหนึ่งที่แก้ทาง Sven ได้ดีนะเนี่ยดูสาเหตุจากตรงนี้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเรากดก็ God's Strength ด้วยเนี่ยเพื่อนเราจะตายเร็วมาก ก็จะให้ดูนะว่าจะสังเกตว่า Resolution เนี่ยแทบไม่ได้ตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเลยเหมือนมาเดินมาแล้วก็โดน ulti Winter แล้วก็เดินกลับแล้วก็โยน Call stun อย่างเงี้ย อันเนี้ยเหมือนกับอยากให้ เข้าใจเลยว่า Sven ที่ยังไม่มี Blink หรือ บี เค บี อ่ะ จะทำอะไรใน fight ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการดีกว่าถ้าเรา ไปฟาร์มก่อนให้ได้ไอเทมอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะไม่ Blink ก็ บี เค บี เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ ทั้งคู่เนี่ยคือ perfect ทั้งคู่คือของครบ ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะโอเคมาก อย่างเช่นถ้ามี Blink อย่างเดียวเนี่ยเราก็สามารถ Blink ไป stun ตัวแนวหลังแล้วก็ตบได้สักทีสองทีอ่ะ ถ้ามี บี เค บี อย่างเดียวก็ บี เค บี วิ่งเข้าไปเลยก็ตีได้เหมือนกัน ก็จะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นทั้ง Blink ทั้ง บี เค บี เนี่ยจริงๆเป็นเรียกว่าเป็น core item ของ Sven เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็จังหวะนี้ให้ดูความโหดของ Sven ติด Blink นะครับ Sven ที่ติด Blink เนี่ยจริงๆฆ่าฮีโร่ง่ายมากนะ เพราะว่า damage จาก God Strength เราเยอะอยู่แล้ว แล้วการที่มี Blink เนี่ยเราสามารถเข้าไปชิดได้ทันทีอย่างดูจังหวะนี้นะครับ สังเกตว่าตบสองทีจาก Echo นะ เลือดลดไปเกือบหมดหลอดอะ นั่นแหละครับคือทำไมถึงออก Echo นะ เพราะถ้าไม่มี Echo อะมันก็จะหน่วงอีกแป๊บนึงกว่าจะตบอีกทีนึงอะไรเงี้ย พอ gank เมื่อกี้เสร็จนะครับ God Strength cooldown เนี่ย ทั้งทีม Empire เนี่ยก็เลี่ยง fight นะ แล้วก็ Sven ก็กลับมาฟาร์มเพื่อที่จะให้ได้ บี เค บี ต่อนะครับ แล้วก็ให้ดู gank นะครับ gank ของทาง อี จี นะที่สวยมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ จากเอ่อ Night Stalker แล้วก็เทเลเบตนะ Night Stalker เดี๋ยวอ้อมเข้ามาทางด้านหลังนะครับ แล้วมี Universe ครับ teleport มาใบ้นะครับ จนมุมครับ Sven ยังไม่มี บี เค บี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น timing หนึ่งที่สามารถ gank Sven ได้ ได้ดีเลยอะ จริงถ้ามี บี เค บี เมื่อกี้อาจจะไม่ตายก็ได้นะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ จังหวะแอบเอา Roshan นะครับ Sven เปิด God Strength มามีธนูมิลาน่านะครับ แล้วก็ Attack Speed จาก skill Leap นะครับ เอา Roshan เร็วมากๆเลยนะครับ
Cannot stop us.
ช็อตเนี้ยผมแบบเป็นการตัดสินใจที่ดีมากของทีม Empire เลยอะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ Resolution ก็กลับมาฟาร์มต่อเพิ่มอีกนะครับ คือได้ บี เค บี แล้วนะ แล้วก็กำลังเจาะ Linken เป็นไอเทมชิ้นต่อไป ผมว่า skill หลักๆที่เขาอยากจะใช้ Linken กันน่ะ Sunder เนี่ยอาจจะใช่นะ แต่หลักๆกว่า Sunder คืออะไรรู้ไหมครับ ผมคิดว่าคือ Sprout อะ <laughs> Linken เนี่ยกัน Sprout ได้นะ กัน Orchid ได้นะ แล้วกันใบของบานาน่าได้ด้วย ซึ่งใบของบานาน่าเนี่ย Night Stalker เนี่ยก็จะทำให้ Sven ตีมิด ซึ่งแน่นอนไม่อยากโดนเหมือนกันนะ ไอที่พูดมาทั้งหมดอะใบมันใช้ บี เค บี กันได้ไง Orchid ใช้ บี เค บี กันได้ แต่ว่ามันจะมีที่ บี เค บี กันไม่ได้ก็คือ Sunder แล้วก็ Sprout แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายเออนี้ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันคือ Winter Curse ของ Winter Wyvern ถ้าให้เรียงลำดับผมว่า Winter Curse น่าจะสำคัญกว่า Sprout อีก Winter Curse เบอร์หนึ่ง Sprout เบอร์สอง Sunder เบอร์สาม ก็สรุปมาก็เลยเป็น Linken Sphere นะครับ แล้วก็ถ้าในเกมที่มันไม่ได้มี skill อะไรที่ต้องใช้ Linken Block สมมุติเวลาคุณไปเล่นใน Public Game ทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถออกไอเทมเป็นหนึ่งคือเป็น Assault Cuirass เพิ่มเกราะสำหรับเวลาเจอทีมที่แบบเน้นตบเยอะๆ เราเพิ่มเกราะได้อีก หรือไม่เราสามารถไปออกไอเทมอย่าง Bloodthorn เพื่อเพิ่ม damage แล้วมี crit ด้วย Sven ออก Bloodthorn ดีมาก แล้วก็ออก Monkey ในกรณีที่ศัตรูมี evasion นะครับ จะสังเกตว่า Empire Smoke จังหวะนี้คืออาศัย timing ที่เพิ่งได้ Linken ของ Sven เป็น timing ที่ปลอดภัยที่จะ fight แล้วก็เป็น timing ที่แบบเขาได้เปรียบอะ แล้วก็ Winter Wyvern นะครับ เหมือนเดินมาปากวอร์ดนะไม่มี vision เสร็จเลยนะครับ อี จี เกมนี้เหมือน เหมือนจะโดนเก็บแบบนี้บ่อยนะ โดยเฉพาะ support เนี่ย เรื่องของ vision นะครับ คือเหมือนกับเขาจะไม่ค่อยเห็นว่าแบบ Empire อยู่ตรงไหนกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เรื่องของการแบบดักการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย แทบจะไม่มีเลย มาดูจังหวะนี้นะครับสำคัญมากเลยนะของ Empire นะคือเหมือนกับปักเนี่ยเขา ฟาร์มเหมือนจะออกมาดันเลนอะนะเนี่ยเขาซุ่มอยู่แล้วนะ blink มา stun นี่หลบไม่ทันนะซูเมลนะ ผมคิดว่าเกมเนี่ยอีก อีกปัจจัยหนึ่งของ อี จี คือซูเมลดูแบบ เหมือนดูเหนื่อยๆนะถ้าถามผม คือผมไม่ ตั้งแต่ตาม อี จี ดู อี จี มาผมแทบไม่เคยเห็นซูเมลฟาร์มตาม offlane แบบนี้เลยนะ คือซูเมลเนี่ยจะ top ตารางแบบตลอดอะ ไม่เคยหล่นมาเกินแบบที่สองที่สามมาแต่เกมเนี้ย ทั้งๆที่ไม่ได้โดน kill เยอะนะ สี่ก็เยอะนะ <laughs> แต่ก็มีซูเมลที่เกมเกมที่ซูเมลโดน kill เยอะแล้วฟาร์มกลับมาได้ปะแต่เกมเนี้ยเขาดูเหนื่อยมากเลยเขาดูฟาร์มตามตลอดเลย ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามี Nature Prophet ในทีมด้วยทีนี้ทรัพยากรมันแย่งกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Resolution ได้ Monkey King Bar แล้วนะครับ หลักๆเนี่ยก็เพื่อตี Terrorblade แน่นอนนะครับ เพราะว่า Terrorblade เนี่ยออก Butterfly มานะ แล้วก็จังหวะนี้ โอ้โห เหมือนเดิมนะ Blink มา God Strength นะครับ Universe หายไปเลยนะ Nature Prophet หายไปแบบ stun ยังสองวินี่ยังไม่ไม่จบไปไม่ผ่านไปสองวิเลยอะโอ้โห แรงจริงนะ Sven ที่แบบไอเทมเยอะๆแบบนี้นะครับ God Strength เนี่ยมัน มันแรงเวอร์มากนะตอนนี้เขาตีทีละพันนะครับเนี่ย คือเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งเลยที่ผม คิดว่าคนที่อยากไต่ mmr ใน Public Game เนี่ยสามารถแบบ เอาเป็นตัว main ได้เลยอะ่ะ เพราะว่าเขาเก่งในตัวของเขาเองแล้วเขาสามารถแบกทีมคนเดียวได้ ถ้าถ้าแบบ จังหวะดีอะ่ะ นึกภาพถ้าศัตรูอยู่ด้วยกันเนี่ย Sven ตีคนเดียว rampage ได้เลยอะ่ะ เพราะว่ามันชิ่งโดนทุกตัว แล้วก็จังหวะคล้ายๆเดิมนะครับ God's Strength นะครับ blink มา stun แล้วก็ตบนะครับตายนะครับ จังหวะคล้ายเดิมมากเลยนะ จริงๆ Sven เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเล่นแบบง่ายมากๆตัวหนึ่งนะ เพราะว่า skill กดใช้เนี่ยแค่สาม skill แล้วแถมไม่ไม่ได้เป็น skill ที่กดยากอะไรเลย เพราะว่ามันเป็น skill buff อะไรเงี้ยนะ เป็น skill buff ส่วน stun นี่ก็เล็งเป้าอยู่แล้วนะครับ ก็ดูจนจนมาถึงตอนนี้นะ สิ่งที่ Resolution ทำก็คือฟาร์มนะ เขาฟาร์มได้ค่อนข้างถูกที่ถูกเวลาคือเขาส่วนใหญ่จะเป็นการฟาร์มป่าถ้าสังเกตนะ ฟาร์มป่าแล้วก็ฟาร์ม stack Ancient อะไรเงี้ยแล้วก็ดัน creep lane ที่ดันเข้ามาลึกๆ แล้วก็เนี่ยครับอย่าลืมเวลา เวลาเหมือนเราไปดันป้อมหรือเราจะไป gank หรือเราจะไป fight กับเพื่อนเนี่ย เราเดินผ่าน creep ป่าเนี่ยเราแวะตบได้เสมอนะครับ อันนี้ใช้กับ carry ใช้กับตัว mid ตัวฟาร์มได้ทุกตัวนะครับ คือพยายามแวะตบ creep ป่าบ่อยๆนะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ Winter Wyvern นะตำแหน่งพลาดอีกแล้วนะครับ Sven นะ God's Strength ตบ Echo Sabre เห็นเห็นข้อดีของ Echo Sabre ไหมครับ คือต้องบอกเลยว่าจังหวะของเกมเนี่ยที่เราจะเห็นว่า Sven เนี่ยได้ kill จากการ God's Strength blink ไปตบหลายๆทีเนี่ย ต้องยกความดีให้ Echo Sabre เลยนะ เพราะว่ามันทำให้ตบ God's Strength ด้วย damage สองเท่าที่ผมบอกอะ แล้วสังเกตว่าฮีโร่จะตายแบบตายเร็วมากเลย Echo Sabre จะมีมูลค่าตอนที่เราตีฮีโร่แบบสองสามทีตายนั่นแหละ แล้วพอช่วงท้ายเกมยิ่งเกมนานๆเท่าไหร่ Echo Sabre Echo Sabre จะเริ่มมีค่าน้อยลง เพราะว่า สมมุติเราตบฮีโร่สองทีไม่ตายอะ เราสามารถไปออกไอเทมอื่นที่บวก Attack Speed ได้เพื่อเหมือนกับเหมือนกับมันจะโดยเฉลี่ยมันจะได้ได้เยอะกว่า อธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นนะ คือ Echo Sabre มันเร่ง damage ช่วงแรกเหมือนกับสมมุติ สิบ วิอ่ะ สิบ วินาทีอ่ะเราตีได้ สิบ ครั้ง แต่ Echo Sabre มันตีเบิ้ลไปแล้ว สอง ครั้งแล้ว แปด ครั้งเฉลี่ยกัน ส่วนถ้าเราออก Butterfly อ่ะ สิบ วิเราตีได้ สิบห้า ครั้ง แต่ว่าไอ้วิแรกอ่ะเราจะตีไม่ได้ สอง ครั้งเนี่ยหรอปะ อะไรอย่างนั้นนะนะ ทำให้ตอนเนี้ยเกมมันเริ่มถ่วงเวลาไปช่วงท้ายเกมแล้วเขาเปลี่ยน Echo เป็น Butterfly เพราะว่าหนึ่ง damage โดยเฉลี่ยมันมากขึ้น ถ้าเราได้ตีนานๆ นี่จะไม่ใช่แค่สองทีละ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ Evasion ซึ่ง Evasion เป็นอะไรที่ดีมากในช่วงท้ายเกม แล้วช่วงนี้ Terrorblade เป็นฮีโร่ที่แบบ เขายังไม่มี เอ็ม เค บี นะ ไม่ใช่ บี เค บี เขายังไม่มี Monkey King Bar แล้ว Terrorblade เป็นตัวที่ไม่อยากออก Monkey King Bar เพราะว่ามันมันไม่มี stat ร่างแยกมันไม่ได้ประโยชน์จาก Monkey เท่าไหร่ โอ้โห Winter Wyvern โดนแล้วครับ นี่แหละครับ วิธีแก้ทาง Winter Wyvern ของ Sven นะ คือเอาเขาก่อนนะ แล้วก็กด บี เค บี ครับไล่ตบ Terrorblade นะครับร่างปลอมตบทีเดียวหายเลยนะครับ คิดว่าอาทิซี่อาจจะมันต้าผิดจังหวะไปหน่อยนะเมื่อกี้อาจจะเดินมา ให้เขาตีก่อนแล้วค่อยแยกล่างนะเพราะว่า ร่างแยกหายไปเลยอ่ะโอ้โหทำอะไรไม่ได้แล้วก็เชียน ulti โอ้โหอะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นครับ Sunder ติด Linken อีกโอ้โหอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจไปหมด เอาละครับยังได้อยู่นะได้ข้ามมิลาน่าด้วยนะครับ อี จี นะ Sven เนี่ยถ้า บี เค บี ไม่มี cooldown เนี่ยแล้ว God's Strength cooldown เนี่ยยังไงก็ต้องถอยนะครับ อย่าพยายามสู้ต่อนะ เล่น Sven ต้องระลึกไว้เสมอว่า ไม่มี God's Strength กับไม่มี เค บี จะจะตีใครไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือแบบเหมือนกับอัดฮีโร่ตุ้มเดียวให้เขาตายแล้วถ้าเขาไม่ตายก็รีบรีบถอยถ้าเกิด fight มันไม่ได้เปรียบอะ แล้วก็มาดูจังหวะนี้นะครับ โดนเปิดก่อนนะครับ Sven นะ Resolution เปิด บี เค บี แล้วพยายามจะไล่ตี แต่พอรู้ว่าตีไม่ได้นะ เพราะเขามาเยอะนะ ก็วิ่งหนีนะครับ เวลาวิ่งหนีเนี่ยก็อย่าลืมเปิด Warcry นะครับ เพราะมีถ้ามี cooldown นะ เพราะว่าเราเพิ่มเกราะแล้วเราก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย กด Butterfly ด้วยนะครับ ก็วิ่งเร็วขึ้นอีกนะ นิสัยอันนึงที่ผมก็จะเคยเห็นคนเล่น Sven ทำก็คือกดกอ Sven กด God Strength แล้วเนี่ย จะยืนตีจนตัวตายอ่ะ พอนึกภาพออกปะ <laughs> คิดว่าเราตีแรงไง แล้วก็จะยืนตีจนตัวตายอะไรเงี้ย จริงๆถ้าเกิดเรารู้ว่าไม่ไหวก็ก็หนีได้นะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ ไม่มี God Strength นะครับ ไม่มี God Strength นะครับ จริงๆก็เหมือนกับจะเป็น fight ที่อาจจะไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาเลือดน้อยนะครับ Night Stalker ครับสองที God Strength คู cooldown อยู่ครับยี่สิบวินะ โอ้โห ไม่ต้องมี God Strength ก็ได้นะครับ วิ่งมาตกเสีย Aegis ไปครับ Terrorblade เนี่ยครับสังเกตว่าเขายังไม่ commit เต็มที่นะเนี่ยจนตอนนี้ได้ God Strength มาละ ยังเก็บ God Strength ไว้อยู่เลยนะครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะเก็บไว้ตีบ้านนะ เอามาแล้วไม่ตีบ้านแล้ว โอ้โหตบ Terrorblade ลดไม่ค่อยเยอะสังเกตไหมครับ ที่ผมบอกว่า Terrorblade เขาเกาะหนานะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ เสียแล้วครับต้องถอยแล้วครับ เพื่อนตาย ก็จาก fight เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าหลักๆของ Resolution เนี่ยก็คือวิ่งตามแล้วก็ blink เข้าประชิดนะ blink เข้าประชิดฮีโร่ที่ต้องการตีแล้วก็ก็ฟันนะแค่นั้นเองนะ คือ ไม่รู้จะพูดเทคนิค fight อะไรเยอะเหมือนกัน Sven เพราะว่า skill มันมีแค่ แค่เนี้ย <laughs> อย่าลืมกดแล้วกัน อย่าลืมกด Warcry แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกด item แล้วกัน แล้วก็จะให้ดูวิธีการ fight ของ Sven อีกทีนึงนะครับ มาถึงเนี่ยเป็นตัวเปิดเลยนะ blink เข้าไป บี เค บี God Strength ก่อนนะครับ แล้วทีเนี้ยพอเหมือนกับโดน ulti ปังเนี่ย เขาไม่ได้ดึงดันที่จะวิ่งเข้าไปตบต่อนะ สังเกตว่าเขามี God Strength อยู่นะครับ แต่เขาเดินออกมานะเพื่อรอจังหวะเพราะอะไร เพราะว่า บี เค บี หมดแล้ว แล้วเขาเหมือนกับคลุกวงในไม่ได้อะ เขาวิ่งออกมานอก fight รอจังหวะเพื่อที่จะอะไร blink เข้าไปใหม่ แล้ว stun ใหม่ตอนที่ stun cooldown มาแล้วไงครับ เจ๋งไหม เพราะฉะนั้นจังหวะ fight ของ Sven อ่ะจะเป็นประมาณนี้ ก็คือเริ่ม fight ปุ๊บเรา บี เค บี เราแบบคลุกวงในได้เลย เรา บี เค บี ไล่ตีเลย แต่พอ บี เค บี หมดปุ๊บอะ เราทำแบบเดิมไม่ได้แล้วเราต้องวิ่งออกมา เราวิ่งออกมาเสร็จเรารอ stun cooldown เพื่อที่เพื่อที่เราจะ blink เข้าไปประชิดฮีโร่ตัวหนึ่งแล้วเรา stun เขาเราตบต่อ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเหมือนกับเรา บี เค บี หมดแล้วเรายังวิ่งไล่ตบเขาอยู่ อันนี้ไม่ใช่ พอพอนึกภาพออกเนอะ เนี่ยครับหลักๆคือถ้าเราไม่มี บี เค บี เนี่ยเรา blink stun อย่างเดียวเพราะว่า ถ้าเราไปวิ่งไล่ตบเนี่ยเราจะโดนหยุด อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือเราจะโดนหยุด เราจะโดน slow เราจะโดนโยกอ่ะ เพราะฉะนั้นเราวิ่งออกมาให้ cooldown blink เรา เราเสร็จอ่ะ แล้วเรามี cooldown stun แล้วเราก็ค่อยเข้าไปใหม่ แล้วก็สูตรเดิมนะครับ วิ่งหนีออกมาแล้วก็ยืนรออยู่ข้างนอกนะครับ รอรอ cooldown ของ blink นะครับ สาม สอง หนึ่ง ได้ blink นะครับ เปิดบล็อกคาย blink เข้าไปนะครับ stun ทันทีครับ ตบต่อนะครับ ไงครับ ซื้อเกิดมาว้าไปใหม่ โอ้โห เทเลเพจไม่มีซื้อเกิดแล้ว ซื้อเกิดมาฆ่าทอ stun ด้วยนี่เจ้าเพจตายไปแล้ว โอ้โห Resolution เข้มจริงครับเกมนี้ คือผมเนี่ยก็ถือว่าตัวเองเป็นแฟน อี จี คนหนึ่งผมก็ช้ำใจเหมือนกันนะเกมนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันผ่านไปแล้วนะ <laughs> ก็สรุปนะเทคนิคของ Sven ในเกมนี้ก็คือ ต้นเกมคุณฟาร์มอย่างเดียวนะ คุณ last creep เยอะๆ คุณฟาร์ม คุณอัพ skill สองนำใช่ปะ แล้วก็ฆ่าในเลนได้ก็ฆ่าได้นะ เพราะเรามี stun ถูกปะ stun เวลหนึ่ง Sven เนี่ยแรงเหมือนกันนะร้อย damage เพราะฉะนั้นฆ่าในเลนได้ก็แบบจัดเต็มที่เลย แล้วก็ฟาร์มอย่างเดียว ไอเทมหลักๆก็คือ Mask of Madness เพื่อช่วยฟาร์มนะ จริงๆ จุดประสงค์ Mask of Madness ไม่ได้มาตีเร็วตอน fight นะผมบอกเลย เพื่อช่วยฟาร์ม ไอจุดประสงค์ตอน fight อ่ะอันนั้นอันดอง แล้วก็ Echo Sabre กับ Blink กับ บี เค บี ตอนที่เพิ่งได้ Echo Saber กับ Blink เนี่ยจะเป็น timing ที่เก่งมากๆ อันแรกของ Sven เพราะว่าเขาสามารถ God Strength Blink ไปฟาดฮีโร่ได้สองทีติดกัน อันนั้นอ่ะควรจะหาจังหวะ kill ซะหน่อย แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปคือ บี เค บี ทีนี้พอได้ บี เค บี เสร็จก็จะตามสถานการณ์ละ อยากได้เอาตัวรอดก็ Linken อยากได้ damage ก็ Monkey หรือว่าเป็น Bloodthorn แล้วก็สุดท้ายปิดเกมคือ Butterfly Butterfly เนี่ยไม่ควรจะเป็นไอเทมก่อน อันนี้ควรจะเป็นไอเทมชิ้นสุดท้าย เสมออะ เพราะว่า จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันยังไม่มีพวก ของอย่างอื่นอะนะ มันเหมาะที่สุดสล็อตนี้แหละ เอามาแทน Echo ชิ้นสุดท้ายเพื่อให้ได้ Attack Speed กับ Evasion โอเค ก็เข้มข้นมากนะครับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก subscribe channel Lakoi DotA ทู ด้วยนะ แล้วก็ ติดตามคลิปดีๆได้นะครับ เดี๋ยว week นี้เนี่ยจะมีคลิปก้าวตาม เก้า เค ออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ ติดตามกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนแล้วก็มาจากเกมไหนนะครับใน ที ไอ เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ Lakoi DotA ทู ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ